กองพันอาซอฟของยูเครนได้กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การต่อต้านกองทัพรัสเซียอีกครั้ง หลังจากมีรายงานการปฏิบัติการล่าสุดที่สามารถจับกุมทหารรัสเซียจำนวนมากได้ในแนวรบตะวันออกของประเทศ แม้รายงานจากบางแหล่งจะอ้างว่ามีการจับกุมทหารรัสเซียมากถึง 2,000 นาย แต่แหล่งข่าวอิสระยืนยันเพียงว่ามีการจับกุมเป็นหลายสิบคน โดยกองพันอาซอฟใช้ยุทธวิธีที่ชาญฉลาดและแผนหลอกล่อที่ซับซ้อนเพื่อเข้าควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์โดยไม่ต้องเผชิญหน้าตรงๆกับกำลังศัตรูที่เหนือกว่า กองพันอาซอฟเดิมก่อตั้งขึ้นในปี 2014 ในช่วงสงครามดอนบาสก่อนที่จะถูกรวมเข้ากับกองกำลังพิทักษ์แห่งชาติของยูเครน หน่วยนี้มีชื่อเสียงในด้านความกล้าหาญ ความเชี่ยวชาญด้านการรบในเมือง และความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ล่าสุดหน่วยรบนี้ได้เปิดเผยวิดีโอการปฏิบัติการที่ทหารอาซอฟปลอมตัวเป็นหน่วยลาดตระเวนรัสเซียเพื่อหลอกให้ฝ่ายตรงข้ามเข้าใจผิดและสามารถจับกุมทหารศัตรูได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อจำนวนมาก กลยุทธ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของยูเครนในการใช้เทคโนโลยี การสื่อสารและข่าวกรองเพื่อเอาชนะศัตรูในสมรภูมิที่ซับซ้อน อย่างไรก็ตามรายงานที่อ้างว่ากองพันอาซอฟสามารถจับทหารรัสเซียได้ถึง 2,000 คนนั้นยังไม่มีการยืนยันจากแหล่งข่าวอิสระหรือหน่วยงานระหว่างประเทศ ส่วนใหญ่ของข้อมูลดังกล่าวมาจากสื่อสังคมออนไลน์และแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับกองทัพยูเครน ทำให้ยากต่อการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเป็นกลาง ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นการจับกุมทหารรัสเซียจำนวนมากยังคงถือเป็นชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ของยูเครน ที่สามารถสร้างแรงใจให้แก่ประชาชนและทหารในแนวหน้า รวมถึงส่งสารไปยังโลกว่ากองทัพรัสเซียไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบเสมอไป ในทางกลับกันรัสเซียเองก็พยายามตอบโต้ด้วยการเผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับการจับกุมทหารยูเครนในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะกลุ่มทหารที่เคยสู้รบที่โรงงานเหล็กอาซอฟสตาในเมืองมาริอูโปลอ ซึ่งยังมีทหารยูเครนหลายพันนายอยู่ในค่ายกักกันของรัสเซีย การแลกเปลี่ยนนักโทษระหว่างสองประเทศยังคงเกิดขึ้นเป็นระยะ และมักถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองและการเจรจาในระดับระหว่างประเทศ แม้จำนวนการจับกุมที่แท้จริงอาจจะไม่ได้ถึงหลักพัน แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ได้ตอกย้ำถึงบทบาทสำคัญของกองพันอาซอฟในสงครามที่ยืดเยื้อ กองพันนี้ไม่เพียงแต่เป็นกำลังทางทหารที่แข็งแกร่ง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความยืนหยัดของยูเครนในการต่อสู้เพื่ออธิปไตยและเสรีภาพ ความสำเร็จของพวกเขาแม้จะเป็นเพียงในระดับยุทธวิธี ก็ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วแนวรบและทำให้ฝ่ายรัสเซียต้องระมัดระวังมากขึ้นในการวางแผนรบในอนาคต การปฏิบัติการนี้ยังแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของยุทธวิธีการรบของยูเครนที่ไม่เน้นกำลังจำนวนมาก แต่ใช้ความแม่นยำการข่าวและความเข้าใจในจิตวิทยาศัตรูเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าสงครามครั้งนี้ไม่ได้วัดกันเพียงด้วยอาวุธและจำนวนทหาร แต่ยังขึ้นอยู่กับความเฉลียวฉลาดและความมุ่งมั่นของผู้ที่ต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินของตนเองอีกด้วย